ง แม่น้ำกกอะไร
แม่น้ำโขงนี่
แม่น้ำโขง นี่ครับทางเดินขึ้นครับ
เราคุบค่า อุ้ยตกใจ ไอ้สู้
สวยงาม เป็นไงฮะ ชิวๆ
ออกอย่างหมาเลยพี่
มันขึ้นมามันคุ้มไหมล่ะ
โอ้เห็นแม่น้ำเยอะโอ้เห็นยันนู่นเลย
สุดอะ ในแบบของเราครับเดินไหวครับ โอ้โหลมทั้งหนาว
เห็นไหม
จุดชมวิวของสปป.ลาว
แม่น้ำไกลมาก
แม่น้ำโขงกำลังเยอะเลย นี่ครับเนิน102ด้านหน้าตรงก้อนหินนั่นคือเนิน103นะครับอันนี้คือถนนที่กำลังขึ้นดอยไปเนี่ยของสปป.ลาวนะครับปกติฝั่งนี้ไม่มี นะครับ ประมาณนี้เขตแดนก็จะแค่เขตสันปันน้ำเนี่ยไล่ตามเนินเขาไปตามรอยเหวแล้ววกไป แล้วก็วกไปประมาณนี้ครับ ถนนเส้นนี้เพิ่งเคยเห็นนะครับเดิมที ไม่มีนะนี่เพิ่งมีเพิ่งสร้าง นะครับของสปป.ลาว ประมาณนี้ ขึ้นเนินข้างบนนู้น นะครับเพิ่งได้เห็นถนนเส้นใหม่ของสปป.ลาวที่สร้างขึ้นมาที่ผาตั้ง ครับก็น่าจะเป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆแห่งหนึ่งเหมือนกันนะครับวกขึ้นตามเขาเพิ่งตัดขึ้นมาใหม่เป็นลาดยาง ตรงนี้อาจจะออฟโรดหน่อยๆนะถนนเละน่าจะโดนฝนหนัก นะครับอันนี้คือทางเลาะไปตาม ร่องนี่คือทางขึ้นเนิน103นะครับ ถ้าจากเนิน103แล้วท่านไปยืนเนี่ยหลบเนิน103เนี่ยก็จะเป็นภูชีเดือนถัดภูชีเดือนไปก็จะเป็นภูชีดาวแล้วก็จะเห็นภูชีฟ้า นะครับ ประมาณนี้ฝั่งข้างหลังนี่ก็คือภูหลงถัง นะครับปกติผาตั้งเนี่ยเขาขึ้นมาเขาจะขึ้นมาดู พระอาทิตย์ตกครับวันนี้อากาศเย็นครับกลางวันตอนที่ผมอยู่นี่คือ21องศานะครับ สุดยอดแล้วก็เจอลมเข้าไปหน่อย ก็ลบลงไปซะหน่อย นะครับบรรยากาศชิลมาก นู่นฝั่งนู้นเนิน104นะครับยอดเนิน บรรยากาศ ฝั่งนี้คือฝั่งดอยผาตั้งนะครับข้างล่างนี่คือจุดกลางเต็นท์ แล้วก็อันนี้ก็คือร้านค้าอะไรต่างๆอันนี้คือห้องน้ำ นะครับของอบต.ป.อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับผาตั้งอยู่ในเขตเวียงแก่นนะ โอ้ ว้าวว้าว แก้ว นะครับอันเทือกเขาฝั่งนู้นฝั่งลาวข้างล่างนี่ลาวหมดนะครับเลยจากรั้วกั้นเนี่ยก็คือของแผ่นดินของสปป.ลาวเลย นะครับประมาณนี้เหมือนแบบเลยเนินหินอะไรต่างๆเหมือนผาบ่องนะครับ เหยียบบนแผ่นดินลาวละนะครับ ประมาณนั้น โอเค
นี่ถ้าออกแม่น้ำโขงไม่มีเราไม่มีสิทธิ์เลยนะเนี่ย
ตรงนั้นใช่ไง โอ้สวยมาก อยากให้มาเห็น ด้วยตาตัวเอง